สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งวันนี้คือสกู๊ปโคนันกันนะครับ โคนันอาจจะไม่ใช่สกู๊ปผมจำบ่อยๆเพราะว่าถึงผมจะดูมาหลายพันตอนเนี่ยผมก็ใช่ว่าจะผมจะจำได้ทุกตอนแล้วก็ ผมผมคือผมจะเลือกหัวข้อที่ผมสนใจจริงๆมีเรื่องที่ผมสนใจมากเพราะมันเกี่ยวข้องช่องผมคือโกเมล่าเพราะว่ามันคือ rip-off ก็อดซิลล่านะครับแต่เพราะว่าจำนวนตอนมันเยอะมากและผมไม่อาจจะมาเล่าทีคลิปเดียวได้ผมคิดว่าจะแบ่ง part ตามจำนวนตอนโกเมล่าแหละเพราะว่าบางตอนมันก็ตอนสั้นแต่ยิ่งตอนหลังๆอ่ะอย่างไอซีซั่นล่าสุดผมดูเนี่ยโอ้โห แค่ไอการสร้างหนังโกเมล่านี่คือมาเป็นซีซั่นแบบ สามสี่ ตอนน่ะโคตรยาวนะครับ คือเรื่องราวมันน่าสนใจที่ไหนว่ามีเป็นหลาย part เหรอก่อนเนาะมันเป็นหนังเด็กที่ไอแก๊งสามช่าแก๊งโคนันสามช่าเขาชอบกันนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงตัวละครสาวในโคนันซึ่งผมจะที่คนคนหนึ่งก่อนซึ่งผมค่อนข้างจะชอบถึงแม้เธอจะโผล่มาแค่สี่คดีใหญ่เท่านั้นนะครับ โดยก่อนจะพูดถึงเรื่องราวคลิปนี้นะครับตอนนี้ช่องผมเนี่ยเปิดระบบสมัครสมาชิกนะครับก็ห้าสิบบาทต่อเดือนท่านจะชมคลิปก่อนใครแบบ Early Access นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่สมัครกันมานะครับในช่องผมก็ค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรนะเนาะเรียกว่า รายได้หดหายนะครับยังไงก็ขอบคุณท่านที่สนับสนุนกันมานะครับถ้าใครไม่มีกระซับขนาดนั้นสิ่งที่ทำก็คืออ่ะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะดูคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยกับทนายคุโจไม่สิอัยการคุโจทนายมาคิสกิเอริ กับรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปโคนันเนี่ยผ่านมาเกือบจะสามสิบปีแล้วถ้าดูตามอายุผมเกิดปีเดียวโคนันนะนะ มันก็เกือบจะสามสิบปีได้แล้วนะครับลายเส้นก็มีการพัฒนาไปเรื่อยจากลายเส้นหน้าโค้งมนก็กลายเป็นหน้าเรียวแหลมจมูกแหลมคางแหลมขึ้นนะครับเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ และ ก็มีตัวละครมากหน้าหลายตาเนี่ยเรียกว่าคือ มันจะมีตัวละครหลักใช่ไหมที่แบบโผล่มาบ่อยๆใช่ไหมที่เหมือนจะตามเรื่องราวไปเรื่อยกับตัวละครประจำตอนนั้นๆซึ่งก็จะมีตัวละครบางพวกที่ก็อาจจะแบบไปโผล่ในคดีอื่นบ้างมายุคหลังๆนะครับซึ่งตัวละครสาวเนี่ยแน่นอนผมก็ชอบตัวละครสาวน่ารักอย่างไฮบาระนี่คือนางอวยหลักของผมต่อมาก็คือตัวเซระ แล้วก็มีตัวละครหนึ่งที่ถึงแม้เธอจะโผล่มาน้อยแต่ผมค่อนข้างจะชอบบุคลิกของเธอนะครับนั่นคือตัวอัยการคุโจเรโกะนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยน่าสนใจมากก็ตรงที่รูปลักษณ์ของเธอที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าสนใจผมไม่เคยเห็นตัวละครโคนันที่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกลับไปใหม่นะครับ <laughs> เพราะอย่างทาคังงี้เนี่ยเออจากตัวละครตัวประกอบจัดเนี่ยหน้าตาโคตรตัวประกอบเนี่ยก็กลายเป็น ตัวประกอบเกรด เอ นะครับหน้าตาตัวประกอบเกรด เอ ที่มีบทบาทมากขึ้นผมชอบโรแมนติกระหว่างแกกับหมอซาโต้ใช่ไหมเราเจ็บว่าโครงหน้าแกเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปเลยไงแกคือไม่มีทางลายเส้นจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนึกออกไหมแต่คุโจเรโกะเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลายเส้นเปลี่ยนไปแล้วผมชอบลายเส้นใหม่ของเธอมากก่อนที่จะกลับเป็นลายเส้นเดิมอีกครั้ง โดยคุโจเรโกะเป็นใครคุโจเรโกะเป็นอัยการในสำนักงานกฎหมายของโตเกียวนะครับก็อัยการเนาะก็คอยมาที่เวลาขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยซึ่งซึ่งที่ผม ดูในหนังมานะก็คือประมาณว่าอัยการเนี่ยจะเป็นหน้าที่เหมือนแบบอะไรอะ ไต่สวนตัวจำเลยนะครับประมาณว่าอ่ะนี่คือหลักฐานคุณฆ่าคนนู้นคนนี้มาและจากนั้นเนี่ยก็จะมีทนายของตัวจำเลยของตัวโจทก์เนี่ยโจทก์จำเลยจำเลยหรือเปล่า ไม่รู้ศัพท์เหมือนกันก็จะมีทนายของผู้ต้องสงสัยเรียกว่าต้องสงสัยกัน คอยอ่ะคอยมาแก้ต่างไงอันนั้นตัวอัยการกับทนายเนี่ยก็เป็นเหมือน คู่มวยกันนะครับว่าใครเนี่ยจะงัดหลักฐานมาเพื่อเอาผิดคนร้ายหรือว่าแก้ต่างให้คนร้ายได้ดีกว่ากันนะครับดังนั้นตัวอัยการคุโจเรโกะเนี่ยจึงเป็นเหมือนศัตรูของคิสกิเอริ โดยเธอปรากฏตัวในอนิเมะถ้าดูตามวิกินะตอนที่สองร้อยหกสิบสี่และสองร้อยหกสิบห้านะครับเป็นคดีสองตอนตอนแรกกับตอนจบนะครับศึกในศาลคิสกิปะทะโคโกโร่เอ้า <laughs> ผัวเมียทะเลาะกันอีกแล้วนะครับสองคนที่เจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีนะครับแต่ก่อนจะพูดถึงคดีเนี่ย เราจะพูดถึงประวัติเธอคร่าวๆกันก่อนนะครับคุโจเรโกะเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นอัยการสุดสวยที่มีฉายาว่ามาดอนน่านะมาดอนน่าแห่งอัยการนะครับเรียกว่าเออมีทั้งแบบอะไรตำแหน่งที่ใหญ่แล้วก็มีความสามารถหน้าตาสะสวยนะครับ ซึ่งก็เป็นคู่ปรับกับกิสกิเอริมาตลอดนะครับด้วยความที่สองคนนี้ก็เป็นนางฟ้าแบบ เรียกว่าอะไรมาดอนน่าทั้งคู่อะ สวยกันทั้งคู่นะครับโดยในประวัติเนี่ยเธอเคยศึกษาทางกฎหมายในมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้บอกว่าคือมหาวิทยาลัยไหนนะครับเพราะเธอไม่ใช่ตัวละครหลักกันเนาะแล้วก็ได้เป็นอัยการแทนสำนักงานอัยการกรุงโตเกียวนะครับ ซึ่งตอนแรกเธอก็เป็นลูกน้องของคุณทาเคชิเนสุนะครับซึ่งต่อมาเธอก็ได้อาจได้ตำแหน่งใหญ่แทนตัวหัวหน้าของเธอซึ่งหัวหน้าเธอเนี่ยเกษียณไปแล้วก็เสียชีวิตกับครอบครัวนะครับก็เป็นปมของเธอในตอนพิเศษของเธอเองนะครับ โดยเรื่องราวใน โคนันเนี่ยผมจะไม่เล่ารายละเอียดเยอะเพราะว่ามันมีสี่ สี่คดีและมันก็ตอนยาวหลายตอนด้วยนะครับดังนั้นผมจะแค่เล่าว่าเออเธอไปเจออะไรบ้างแล้วก็สรุปสั้นๆนิดๆหน่อยๆนะครับ โดยไอตัวคิสกิปะทะโคโกโร่เนี่ยเรื่องราวมันค่อนข้างจะอีลุงตุงนางนะครับแน่นอนว่าเป็นตอนที่เปิดตัวตัวละครเธอด้วย โดยตัวเลโกะเนี่ยก็เป็นอัยการด้านตรงข้ามกับเอริซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอริเนี่ยมีหน้าที่เป็นทนายกับจำเลยที่มีชื่อว่าชินจิอุซามินะครับซึ่งถูกกล่าวหาว่าได้ฆ่าผู้ชายคนหนึ่งชื่อซึโยชิฮิราสวะนะครับประมาณว่าเออคือสองเนี่ยเขามีความแค้นกันมาก่อนดังนั้น เหมือนอะไรอะเหตุจูงใจมันก็ดู ชัดเจนนะว่าเออคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนร้ายนะครับโดยปัญหาเดียวก็คือถึงแม้ตัวคุโจเรโกะจะมีความสามารถแต่ เรียกว่าไงอะเหมือนอัยการในหนังหนังขึ้นศาลทั่วไปอะที่ว่าแบบไงอะถึงแม้หลักฐานอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่เห็นว่ามีเหตุจูงใจชัดเจนเนี่ยเธอจึงแบบอ่ะคนนี้คือคนร้ายแน่นอนนะครับจึงเน้นประเด็นไปที่แรงจูงใจซะมากกว่าโดยที่หาหลักฐานยังไม่เต็มที่ ซึ่งแน่นอนว่าตัวจินจิอุซามินั้นก็ไม่ใช่คนร้ายนะครับโดยคนร้ายเนี่ยเป็นตัวละครอื่นที่มานั่งในศาลด้วยนะครับก็ตลกดีนะที่คือแบบกำลังขึ้นลงขึ้นศาลกำลังพิจารณาคดีแล้วโคนันมาจิกหลับ แล้วก็มาไขคดีกลางศาลนะครับเรียกว่าสุดตีนมาก <laughs> แต่เสียที่ตอนเนี้ยโคโกโร่ปะทะคิสกิเนี่ยก็เพราะว่าตัวโมริเนี่ยเป็นพยานนะครับเขามีส่วนเห็นเรื่องราวด้วยถึงแม้แกจะเมาไปหน่อยก็เถอะ และตัวเอลิต้องการโคโกโร่เนี่ยผัวเธอเนี่ยมาเป็นพยานแต่ดันโดนตัวคุโจเรโกะแย่งไปก่อนนะครับ <laughs> เรียกว่าโคโกโร่เนี่ยไปอยู่ฝั่งของตัวคุโจนะครับแต่คนนั้นก็มาช่วยไว้เนาะ ต่อมาในคดีที่สองนะครับศึกในศาลสองคิสกิปะทะคุโจอ่ะคราวนี้ปะทะกันจริงๆแล้วนะครับ เอตอนนี้ก็ก็จะตลกดีนะครับเพราะว่าตัวคิสกิเนี่ย เป็นทนายกับหัวขโมยคนหนึ่งที่เขาไปขโมยของแหละแต่ดันไปเจอคดีฆาตกรรมแล้วเขา ถูกตั้งข้อหาในคดีฆาตกรรมนะครับเรียกว่าคือก็ทำผิดแหละแต่เขาก็ไม่ใช่คนร้ายที่ฆ่าคนนะครับแต่นายคิสกิเนี่ยจึงต้องมาเป็นทนายแก้ต่างให้ชายคนนี้ว่าเขาไม่ได้ฆ่าคนเพียงแค่เขาเป็นหัวขโมยเท่านั้นนะครับเราก็เห็นว่าสองคดีที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้คุโจจะทำตัวหรือว่าเป็นทนายสวยเลิศเชิดหยิ่งเนี่ยแต่พอเธอแพ้เธอก็ยอมรับไงเพราะว่าเอาขึ้นลงขึ้นศาลมันก็เรื่องปกติเนาะ แถมคดีเนี่ยมันก็ต้องมีความยุติธรรมใช่ไหมคือถ้าเกิดคนที่เธอกล่าวหาไม่ผิดเนี่ยเธอก็ต้องยอมรับตามนั้นนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เธอก็ยอมรับเออเป็นคู่แข่งกันอะไรแบบนั้นซึ่งคิสกิเนี่ยก็เป็นทนายที่ถือว่าคือไม่เคยแพ้ใครนะครับ เราก็เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นตัวละครที่ดูเป็นสไตล์ที่มาตลอดคือสาวคมเข้มที่ดูมั่นใจตัวเองทาลิปสติกหนาๆนะครับจนกระทั่งในคดีที่สามตอนที่สี่ร้อยแปดสิบเก้าที่ เขาเนี่ยเป็นคดีของเธอเลยตรงเรื่องราวโฟกัสที่ตัวเธอเลยนะครับเธอเป็นตัวละครหลักของตอนนี้และดีไซน์ตัวละครเธอโคตรเปลี่ยนน่ะจากสาวหน้ายาวจากสาวหน้ายาวเข้มๆที่ดูยิงๆเนี่ยกลายเป็น สาวที่ทรงผมผมนึกถึงเมียโนะเคมิมากเพราะโคนันมักใช้ โครงหน้ากับทรงผมคล้ายๆกันในหลายตัวละครนะครับ แล้วคือแบบอะไรอะทรงผมนอกจากเหมือนเมียโนะเคมิแล้ว แววตาเธอโครงหน้าเธอดูอ่อนโยนขึ้นมากเพราะตอนเนี้ยดราม่าคืออยู่ตัวเธอไงดังนั้นสงสัยลุคเธอเนี่ยลูกสาวเชิดหญิงมันจะไม่เหมาะกับตอนนี้มั้งเขาเลย redesign ตัวละครใหม่ให้เป็นตัวละครที่ดูอ่อนโยนมากขึ้นเพราะมันเกี่ยวข้องกับอดีตของเธอที่ผมเล่าไปข้างต้น มันมาตอนที่มีชื่อว่าการเผชิญหน้าในศาลภาคสามพยานที่เหตุการณ์คือตำรวจ คดีเนี่ยเป็นคดีที่สืบต่อเนื่องจากคดีเก่าของตัวคุโจเรโกะเองนะครับที่ตัวหัวหน้าเธอเนี่ยทำคดีเกี่ยวกับหัวหน้างานก่อสร้างที่เหมือนงานสร้างมาไม่ได้มาตรฐานนะครับแต่ต่อมาเนี่ยเหมือนเกิดเหตุการณ์รับสินบนขึ้นนั่นทำให้คดีเนี่ยเหมือน ผู้ให้การเนี่ยเขากลับคำไงอันนั้นคดีเนี่ยจึงค้างเติ่งไว้อย่างนั้นนะครับและคราวนี้คดีก็มาศาลต่อ เธอเป็นอัยการที่อ่ะกล่าวหาตัวฮิโรกิทาเคงุจินะครับบุคคลสำคัญในงานก่อสร้างทาเคอุจิ ซึ่งตอนนี้เขาถูกกล่าวหาว่าเออขับรถชนแล้วหนีนะครับแล้วเกิดการที่เมื่อตัวจำเลยเนี่ยตอนนั้นตัวคุโจจะไปหาเขาเพื่อพูดคุยเขานัดเธอเพื่อคุยสักอย่างแต่ปรากฏว่าเขากระโดดตึกลงมาฆ่าตัวตาย ในเรื่องเขาบอกงั้นนะครับ แล้วคือเหมือนอะไรอะประชาชนหรือว่าสื่อเนี่ยโจมตีเวียงตัวคุโจเรโกะว่าเพราะเธอเนี่ย เหมือนแบบอะไรอะหลักฐานก็ยังไม่ได้มีเพียบพร้อมอะไรแต่ไปกล่าวหาจำเลยจำเลยเครียดจนฆ่าตัวตายนะครับจึงกลายปมฝังใจของเธอมากซึ่งคราวนี้เนี่ยพวกโคนันโคโกโร่กับเอริก็มาช่วยเธอนะครับในการกอบกู้ชื่อเสียงเธอมาแล้วก็ตามหาว่าใครคือคนร้ายจริงๆนะครับแล้วตอนจบเนี่ยเธอก็ไปเคารพหลุมศพของอดีตหัวหน้าของเธอนะครับก็มีปมของเธอนับว่าตอนนี้เป็นตอนของเธอเลยลายเส้นเธอดูผมชอบลายเส้นใหม่ของเธอมากกลายเป็นสาวสวยจริงๆแล้ว แล้วลุคโคตรเปลี่ยนอะ เพราะเราเจอเออมีช็อตเธอออกกำลังกายเราเห็นบุคลิกของเธอลึกๆมากขึ้นนะครับ และพอกลับมาคดีที่สี่ซึ่งเป็นคดีล่าสุดที่เธอไปโผล่มานะครับโดยในตอนศึกในศาลภาคสี่ลูกขุนผู้ชี้ขาดคือโคบายาชิซึมุโกะก็คืออาจารย์โคบายาชินั่นเองนะครับอาจารย์ของพวกเกนตะนะครับ ซึ่งคราวนี้ลายเส้นเธอก็กลับมาเป็นสาวเลิศเชิดหญิงเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมโคตรเสียดายอ่ะเพราะตอนนี้มันไม่ได้มีดราม่าเธอไงเธอมาเป็นอัยการเหมือนเดิมนะครับ คือโคตรเสียดายมากตอนนี้ผมจะไม่เล่าคดีเลยมากผมแค่มาพูดถึงดีไซน์ตัวละครเธอนะครับ ก็แต่ว่าเป็นกรณีที่แปลกดีที่บอกไปว่าปกติตัวละครเปลี่ยนดีไซน์มันก็จะเปลี่ยนไปเลยตามยุคสมัยใช่ไหมคางแหลมขึ้นอย่างที่บอกไปแต่ตัวคุโจเนี่ยมันเปลี่ยนตามบุคลิกกับบทบาทของเธอนะครับเพราะเธอไม่ใช่ตัวละครหลักเธอเป็นตัวประกอบคนหนึ่งที่อาจพอมีบทบาทบ้างมาประจันกับตัวคิสกิเอริ น่าทำให้นิสัยเธอแต่ตอนเนี่ยมันก็จะเข้ากับรูปลักษณ์ของเธอนะครับโดยในมิกิเนี่ยบุคลิกของเธอเนี่ยเขาบอกว่าคุโจเรโกะค่อนข้างจะหุนหันพลันแล่นก็เป็นอัยการไฟแรงที่เออ แบบอะไรอะทำงานอย่างดูมีประสิทธิภาพแต่เพราะแบบนั้นที่ดูไฟแรงไปหน่อยนั่นทำให้เธอเนี่ยมันขาดการวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวคดีอย่างละเอียดนะครับยังไงเธอก็ไม่ใช่นักสืบแบบโคนันนะเนาะเธอก็ไม่เก่งทุกเรื่องนะครับไอหมอนั่นมันเก่งเกินไปอะไรอะไรก็ไปฝึกที่ฮาวายนะครับโดยในข้อมูลเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเธอเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าเออ เลโกะเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยสง่านะครับดูมีราศีสูงมีสีผิวอ่อนดวงตาสีม่วงเข้มแล้วปกติเธอจะมาศาลในชุดแบบเป็นทางการทุกครั้งนะครับเธอจะเป็นคนถนัดขวาดูจากการควงปากกาของเธอเวลาเธอเครียดหรือเธอกำลังคิดอยู่นะครับ แต่พอตอน สี่ร้อยแปดสิบเก้า เนี่ยคราวนี้เธอไม่ทาลิปสติกและมีการเปลี่ยนทรงผมนอกจากนี้ภาพลักษณ์ที่ดูแบบเป็นสาวเลิศเชิดหญิงก็หายไปกลายเป็นสาวที่ดูอ่อนโยนมากขึ้นหน้าตาดูเศร้าตลอดเวลาเพราะตอนนี้มันโคตรเศร้านะครับ และพอต่อมารูปลักษณ์เธอก็กลับไปเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าโคตรเสียดายผมชอบรูปลักษณ์ของคุโจเรโกะ เวอร์ชั่นสามมากนะครับ ก็ถือว่าตลกดีในแง่ของการเปลี่ยนดีไซน์ตัวละครนะครับแล้วท่านผู้ชมที่เห็นกับตัวละครนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะเรียกว่าเป็นตัวละครสาวสวยคนหนึ่งที่ ค่อนข้างถูกมองข้ามเพราะว่าเธอโผล่มาแค่สี่คดีเท่านั้นนะครับและมาทิ้งห่างกันโคตรนานเลยนะครับ แล้วท่านผู้ชมเห็นไงก็มาลองคอมเมนต์กันได้ก็จากไปเหมือนเดิมมันเกี่ยวข้องนิดนึงผมไม่แต่งแฟนฟิกโนบิตะไป crossover กับโคนัน crossover กับไรเดอร์และไซเบอร์พังในเรื่องเดียวกันนะครับ โดย setting จริงๆอ่ะคือโลกของโคนันนะครับโนบิตะเป็นตัวเอกนะครับโนบิตะเป็นนักฆ่าเพราะเรื่องเป็นภาคแยกจากแฟนฟิกเก่าผมโนบิตะเป็นนักฆ่าซึ่งเรื่องเองก็มีโคนันไงแต่คราวเนี้ยเซตในโลกโคนันแบบจริงๆจังและมีการสืบสวนนิดหน่อยนะครับผมไม่แต่งแฟนฟิกแนวสืบสวนเก่งเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ดูเป็นคนจริงจังเนาะไรเดอร์โนบิตะก็ใช่ว่าจะแปลงร่างเป็นไรเดอร์ได้แกต้องสวมชุดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปลองอ่านได้นะครับ ลิงก์อยู่ช่อง description ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ